มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พระบรมราชโองการโปรดเกล้า พระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ รัชกาลที่สิบ ในหลวงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า พระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ รัชกาลที่สิบ แก่พลตรีรังสิต ธีรศิลป์ และพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศ พระบรมราชโองการประกาศเรื่อง พระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่สิบ ชั้นที่สาม แก่พลตรีรังสิต ธีรศิลป์ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากนี้เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษายังเผยแพร่พระบรมราชโองการประกาศ เรื่องพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่สิบ ชั้นที่สาม แก่พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอขอบคุณ ราชกิจจานุเบกษา และขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ